ก็สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่องนายไอติมทีพีนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับท่านผู้ชม ครับก็ขออภัย สำหรับคนที่ติดตามนะครับท่านผู้ชมก็ตั้งแต่นี้เดี๋ยวผมก็จะทำคลิป คือทำคลิปต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็อยู่ชั้นที่8นะครับก็ผมขอตัดบทจาก คลิปเมื่อคราวที่แล้วแล้วกันเนาะ ผมก็เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก2ชั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่คราวที่แล้วน่าที่ผมอยู่ชั้น ที่6หรือไม่ก็5นี่แหละ ที่ผมจำได้นะครับ โอเคครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดเสียงหน่อยแล้วกัน โอเคครับ ดูเหมือนว่าผมต้องไป ฝั่งนู้นนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยว อ๋อเนี่ยทางลง โอเค ครับสำหรับท่านผู้ชมคนใหม่ครับก็สามารถกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยก็ดีอย่างดีนะครับท่านผู้ชมก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเรานะครับ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ งงละวิ่งผิดละท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวผมดูแผนที่ด้วย อ๋อนั่นเนี่ยเห็นแล้วโอเคครับ เหมือนว่าเขาจะให้เราไปแมปที่2นะครับเนี่ย โอเคครับ ก็ชั้นนี้เป็นชั้นที่8นะครับก็เหมือนเป็นหิมะแหละครับท่านผู้ชม ก็เห็นแล้วแบบรู้สึกแบบ อยากให้แบบอากาศช่วงนี้คือแบบให้มันเย็นเนี่ยท่านผู้ชมเห็นว่า เมื่อวานฝนโคตรตกหนักมากเลยครับท่านผู้ชมแถวบ้านผมอะ เอาซะแบบ กิ่งไม้หักอะแบบอย่างเยอะอะท่านผู้ชมแถวเนี้ย โอเคครับต่อเลย โอเคเดี๋ยวผมขออ้อมไปเปิดแมปก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วค่อยทำภารกิจต่อ เดี๋ยวนะครับ อาวุธของชั้นที่8ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับท่านผู้ชม ผมก็กะว่าจะให้ซื้อ ที่หลังนะฮะ อ๋อเนี่ย โอเค ครับเปิดอันที่2แล้วครับท่านผู้ชม ไปทำภารกิจต่อเลยครับท่านผู้ชม นี่ฆ่าไม้เหรอ อย่างสวยท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เซริก้าครับท่านผู้ชมโอเค ได้อยู่นะครับ เดี๋ยว ศัตรู ใช่ปะ อ๋อสำหรับชั้นใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับก็ น่าจะเป็นชั้นที่55ใช่ปะผมก็จำไม่ค่อยได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะรีบไต่ขึ้นไปชั้น55อย่างเร็วเลยครับท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงครับ โอเค skill แรกของผมตรงนี้มันก็แรงอยู่นะครับท่านผู้ชม ถ้าอัปเกรดดีๆคงแบบแรงสุดๆอะผมว่านะ โอเค เดี๋ยว อ๋อ โอเคครับ ดูนะท่านผู้ชมดู skill แรกนะ คือแบบเหมือนเป็นวงกว้างไงท่านผู้ชมเข้าใจปะ ที่จริงผมคิดว่าแบบมันตีแค่ตัวเดียวไง คือแบบโคตรแรงอะท่านผู้ชมผมอัปเกรด skill อันแรกอันเนี้ย โอเคนี่ อะไรอีกอะ ครับก็ ลุยกันยาวๆนะท่านผู้ชม ปกติช่วงนี้ผมก็ยุ่งกับทำงานครับแล้วก็แบบพวกเรียนด้วยไงท่านผู้ชม ก็ขออภัยนะฮะ ก็ไม่ค่อยแบบมีเวลา ประมาณเท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชม เพราะยิ่งเป็นช่วงโควิดก็คือแบบงานยิ่งเยอะเพิ่มไง ปกติแบบไปเรียนก็ต้องนั่งเรียนในห้องเรียนแบบสบายๆใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม แต่พอแบบเรียนออนไลน์แบบนี้คือครูเขาได้แบบ ผมไม่อยากว่านะครับก็คือแบบสั่งงานก็ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงโควิดอ่ะ โอเค แมงมุมน้ำแข็งเหรอ เดี๋ยวให้พวกเราตีก่อน โอเคเราค่อยไปช่วยเสริม โอเคนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะถึงบอสตอนไหนครับเนี่ย โอเค ได้อะไรบ้างไหมนะ โอเค quest เคลียร์ครับ ต่อไปก็ ไป map เก่าเหรอ คือวนไป map เก่า map ใหม่เนี่ยท่านผู้ชมคือแบบกว่าจะได้สู้กับบอสก็คือมันต้องก็ใช้เวลานานอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับการเล่นนะครับก็คือแบบไง อวตารแบบ ถ้าท่านผู้ชมแบบอยากมีอวตารดีๆก็ต้องเสียเงินสุ่มหน่อยละครับท่านผู้ชม คือเสียเงินซื้อแบบพวกเพชรเนี่ย ว้าว ผมไม่รู้ว่าอัปเดตภาคใหม่คือแบบมันสามารถแบบซื้อบ้านอะไรอยู่ได้ยังนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะฮะ ที่จริงแบบในใจผมก็อยากให้มันมีจริงๆนะครับท่านผู้ชม คือแบบไงแบบ นอนได้วิวดีๆนั่งเก้าอี้ชิลๆอะไรอย่างเงี้ย โอเค quest เคลียร์ครับท่านผู้ชม ได้ XP 150,000เร็ว74แล้วครับท่านผู้ชม โอเค อะไรผมวนไป map เก่าอีกนะท่านผู้ชม คิดดูอ่ะ วนไปวนมางี้แหละท่านผู้ชม มันไปไหนแล้วผมว่า ที่จริงผู้ออกแบบเกมก็ออกแบบมาดีนะครับท่านผู้ชมก็ผมชอบนะครับเกมเนี้ย โอเคนะครับ อะไรภารกิจใหม่ อ๋อ เกเทอร์5เบนโวเลน เลข5โอเคครับ โอ้ อ่อนไปเปล่าครับเนี่ยโอเคโอเคไม่เป็นไรครับ ดูดิผมตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมวิ่งผิดทางครับ โอเคครับ โอเคเดี๋ยวเราจะยาวถึงแบบหน้าห้องบอสเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็วันถัดไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกนะครับน่าจะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงสู้กับบอสชั้น8เลย จะได้ไปเร็วๆหน่อยนะครับ โอเค โอเคครับถึงแล้วครับท่านผู้ชม โอเค อ๋อสำหรับอวตารนะครับคือมันมีอวตารแบบมีปีกออกมาแล้วครับท่านผู้ชม ผมก็ลืมบอกไปนะครับ แบบปีกอะไรไอ้ Up Hell Online ไงท่านผู้ชม ว้าวเป็นไงท่านผู้ชม คือแค่ skill แรก skill เดียวก็จบแล้วอะ คือผมไม่ใช่ว่าผมจะอวดนะครับคือแบบว่า skill แรกมันเหมือนจะหดไปหน่อยอะ ผมไม่ได้ยอนะครับเนี่ยผมขอโทษฮะโอเค โอเคครับ รู้สึกว่าธุระผม เริ่มจะมาแล้วครับเดี๋ยวอีกสักครู่ผมคงต้องจบนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระต่อนะครับ โอเคครับ ถึงยังถึงยัง ยังเหรอ เดี๋ยวเก็บเพชรก่อน Let's go จะให้ผมสู้อีกไหมเนี่ย อ๋อ โอเคผมจำได้อันนี้ ได้อยู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยว ผมคงอาจจะต้องหยุดปิดเสียงหน่อยดีกว่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอปิดเสียงหน่อยดีกว่าครับ เพื่อแบบว่ามัน เสียงดังไปไงมันจะรบกวนเปล่าๆโอเคครับ โอเคฮะ2ตัวเรียบร้อย อะไรคองเหรอ เดี๋ยวผมเพิ่มบัฟก่อน โอเคครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แบบง่ายๆนิดหน่อยนะฮะท่านผู้ชม ไม่ใช่นิดหน่อยละเลือดผมลด เดี๋ยว เพิ่มเลือดก่อนครับท่านผู้ชม ผมคิดว่าตีเบาเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอตั้งหลักก่อน โอเค โอเคครับเหลือ ที่เดียวเหรอ โอเคครับ เนี่ยอุ้ย 1,200เลยครับท่านผู้ชมเข้าอะ อย่างแรงครับเดี๋ยว เรียบร้อย โหเลือดผมอะดูอะ ลดไปเกือบ 2,000 กว่า โอเค ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหา มีต่อยปะ ครับรีบกอยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นหัวหน้าใหญ่ปะ โอเคครับ ปะทะแล้วครับท่านผู้ชม โอเค มา 3ตัว เดี๋ยวคือตายเลยเหรอ เฮ้ย คือผมแค่ตีครั้งเดียวเองนะ เดี๋ยว จบเลยเหรอใช่เปล่า เดี๋ยวกอดูหน่อยนะครับ ไหนดูดิ เอ้าจบแล้วเหรอใช่ปะ เอ้าจบแล้วครับท่านผู้ชม เหวอเลยผมอะ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมก็จะไปทำธุระผมนะครับก็ คงต้องรีบจบนิดหน่อยนะฮะ โอเคครับต่อไปผมว่าน่าจะสู้กับบอสแล้วล่ะ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอลาตัวไปเท่านี้ครับท่านผู้ชม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าเราจะลง จัดการกับบอสชั้นที่8กันเลยนะครับท่านผู้ชม ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอลาตัวไปเท่านี้ครับ คงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ